นี่น้องมีนาฮะ บิดเมื่อยไปกันเลยยาฮู ล่าเริงมาจ้ะ
ขึ้นรถไฟกันเถอะนะเจ้าต่าย
โอเคเจ๊ เย้เย้เย้บ๊ายบาย ลาก่อนนะ นี่เอ้า ข้าเรียกเจ้าอยู่นะ ใครเนี่ย ปอมๆใช่ไหม อืมดูท่าทางจะงงๆนะใช่แล้วหมายถึงเจ้านั่นแหละงงอะไรวะ เรื่องสถานการณ์คร่าวๆนะข้าพอได้ยินมาจากฮิเมโกะแล้วฟังให้ดีล่ะเจ้าเด็กใหม่เอ๋ยข้าจะพูดเรื่องสำคัญแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ช่วงนี้คงมีหลายคนพูดกันว่า นายเป็นคนพิเศษใช่ไหมแต่ที่นี่คือ Atlas Express ผู้โดยสารบนรถไฟต่างก็มีความลับที่บอกไม่ได้กันทั้งนั้น ในเมื่อเลือกที่จะขึ้นรถไฟแล้วก็ต้องเคารพกฎของที่นี่คนพิเศษไม่ได้มีแค่นายคนเดียวหรอกนะเข้าใจไหมจำเอาไว้ให้ขึ้นใจเชียวละ ข้าคือกัปตันขบวนรถไฟชื่อว่าพามพามถ้าเจอปัญหาบน <coughs> ถ้าเจอปัญหาอะไรบนขบวนรถไฟเจ้าก็มาหาข้าได้เสมอนะ โอเคโอเคนะก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะฮะแล้วก็แฟนเกม Honkai Star Rail กันเลยนะฮะ นี่นะฮะก็เป็น part ที่สี่กันแล้วนะฮะเราอยู่กับ Honkai มาถึงสี่ part กันแล้วนะฮะทำไมอันนี้คือน่าตกใจแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้เพิ่งรู้นะใน ที่ถ่ายรูปมันจะมีให้เล่นหน้าด้วยนะมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่ให้รอช้าอะไรนะไปเริ่มกันเลยแชร์อ้าวเฮ้ยคนหาย แต่เดี๋ยวก่อนหากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมออนไลน์ร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay มีแพ็กเกจอีกมากมายภายในเกม Honkai Star Rail หรือเกมอื่น PowerPay ก็มีนะร้าน PowerPay ราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาติหากเพื่อนๆกำลังตามหารสชาติในการเติมเกมอย่าลืมนะครับแถมร้าน PowerPay ยังปลอดภัยไร้ refund ร้านตนเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับ และที่นี่ก็คือสถานีรถไฟ Actas Express นี่เจฮิมิโกะสวัสดีแต่เมื่อกี้คุยไปนานละสวัสดีครับคุณ อ๋อชื่อเขาคือแหวดยังใช่ไหมฉันนึกว่าชื่อคุณยัง เขาคุยกับคุณยังหน่อยสวัสดีอ๋อนายนั่นเองเป็นยังไงบ้างล่ะพ่อหนุ่มตอนที่ข้าเขกกระบาลเขาให้นะเจ็บไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีคำว่าปวดหัวไปหมดเลยด้วยอันนี้ผมตอบวันนี้แล้วกันเหมือนมันได้ยินที่ผมพากอ่ะ โอ้อีกเดี๋ยวข้าจะมาตรวจให้นะ เอาเป็นว่าขอบคุณที่เจ้าช่วยมีนาเอาไว้นะขอบใจมากเราต้องถ่อมตัวสักหน่อยนะฮะบอกว่าเออพวกคุณก็ช่วยข้าไว้ไม่ใช่เหรอข้าก็ขอบคุณเช่นเดียวกันนะเอออันที่จริงก็แค่ทำให้ของในร่างกายของเจ้าสงบลงชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้จะทำให้ตกใจหรอกนะแต่พูดตรงๆเลยตราบใดที่มันยังอยู่ในร่างกายของเจ้าก็ยังพูดว่าช่วยเหลือไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าสเตเรลอนยังอยู่ในร่างกายของนายดังนั้นจะทำอะไรก็ระวังข้ากับฮิมิโกะไม่มั่นใจหรอกนะว่าจะปราบปรามมันได้ทุกครั้งเสมอไปนะ จบเรื่องน่าหดหู่ไว้แค่นี้แล้วกันนะเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายในสถานีอวกาศเจ้าเองก็คงจะเหนื่อยแล้วพักผ่อนเถอะยังพอมีเวลาที่เหลืออยู่นิดหน่อยก่อนที่จะทำการวาร์ปครั้งต่อไปไปเดินตรวจตารอบๆนี้ดูดีไหมเจ้าจะได้ทำความคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมบ้าง โอเคฮะคุณยัง
จริงสิตอนนี้มีนากับแดนเฮงน่าจะอยู่ในห้องของตัวเองนะ เจ้าจะไปหาพวกเขาก็ได้นะ ไปร่วมตัวกัน ตามภาษาวัยรุ่นจะนะพวกวัยรุ่นเอ๋ย <laughs>
<laughs> เจ๊เจ๊แซะบ่อยไปแล้วนะ สวัสดีกัปตันกัปตันแพมแพมมองเดี๋ยวดูดูดูมอง <laughs> โอ้มาไวจังแฮะข้าแค่พูดไปตามมารยาทนะปอมว่าแต่มีเรื่องอะไรเหรอปอม อ่าเราถามห้องมีนาแล้วกันอยู่ไหนละเอ้าเจ้าสนใจเรื่องห้องของมีนาทำไมนะเจ้าจะไปทำอะไรจะไปรักหลับใช่ไหมอ๋อข้าได้ยินที่ฮิเมโกะบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเจ้าช่วยชีวิตผู้โดยสารมีนาเอาไว้นี่เจ้าก็เลยอยากไปหามีนาใช่ไหมอืมเจ้าเนี่ยช่างกล้าหาญน่าชื่นชมจริงๆเลยถึงจะบูมบางเอ้ยถึงจะบูมบามเกินไปก็เหอะแต่ที่นี่เป็นสิ่งที่ผู้บุกเบิกควรจะมีจริงๆแล้วนะบอม ห้องของผู้โดยสาร มีนาคุงอยู่ที่ห้องตู้โดยสารถัดไปเธอมักจะชอบวิ่งวุ่นไปทั่วอาจจะไม่อยู่ที่นั่นก็ได้นะเธอนะซนเจียวละนี่ถามห้องเดนเฮงช่างมันแล้วกัน <laughs> เอ้ารถไฟยังต้องเตรียมการบางอย่างเพื่อทำการวาร์ปตอนนี้ข้าก็เลยขอปลีกตัวไปไหนไม่ได้แล้วนะเจ้าก็เดินดูเอาเองแล้วกันนะข้าไม่นำทางให้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะทุกการเคลื่อนไหวบนรถไฟแห่งนี้ไม่มีทางหลุดลอดสายตาจากปอมๆไปได้ทำอะไรไว้ก็ระวังตัวไว้ซะเถอะ อันนี้คือการขู่ใช่ไหม เกวัดมาหน้าห้องแล้วนั่งได้ไหมมีอะไรตำรวจมั่งสวยนะรถไฟผมชอบมากเลยนะเกมที่เป็นแบบ เดินทางบนรถไฟเอ้า เหมือนจะได้ยินเสียงอุปกรณ์ไฟฟ้าเลยฮะ เอ้ยนั่นใครวะ กูยังไม่ได้เคาะประตูเลยฮะมีคนเคยบุกเข้ามาตั้งหลายครั้งข้าเลยก็เลยรู้สึกตัวนะ ข้าขอเปิดประตูไปนะสวัสดีเจ้าคือแดนเฮงขอสำรวจหน่อยนี่คืออะไรหรอ ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องสมุดนะครับไม่น่าจะใช่ห้องแดนเฮงมั้ง นี่ที่ไหนเปิดประตู คุณเคาะประตูแต่ข้างในกลับไม่มีเสียงอะไรตอบรับเอ้ย ประตูไม่ได้ล็อกแฮะก็เปิดเข้าไปเลยดีไหม อ่าผมเนี่ยไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นนะแต่เข้าไปดูนิดนึงก็ได้แค่เข้าไปดูเว็บเดียวก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้งโอเคเปิดประตู เฮ้ยห้องใครอะ เดี๋ยวก่อน น่ารัก เฮ้ยกระจกเต็มตัวคนไม่เคยเข้าใจเลยว่ามีนาซื้อกระจกแบบนี้มาทำไมเนี่ยล่ะ ผนังรูปภาพ เรื่องในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองเสียใจภายหลังไปยังอนาคตอ๋ออันนี้เหมือนจะเป็นแบบอ๋อ flashback นะ รู้สึกว่าในช่วงเวลาสั้นๆจะมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายเลยล่ะ มันเป็นแบบความทรงจำที่อยู่ในจิตลึกของเรานะตอนที่เจอกับเจ๊นะเอออันนี้น้องบันทึกวิดีโอไว้ด้วยเหรอโอเคเอ้ยทำไมกูออกมาอยู่ข้างนอก อันนี้คืออะไรโซนพักผ่อนโซนพักผ่อนอันแสนอบอุ่นช่างแตกต่างกับเบาะ นอนพื้นของแดนเฮงที่อยู่ห้องข้างๆอย่างชัดเจนอ๋อโอเค แล้วนี่กระต่ายเราเหรออ๋อของเล่นของแพมแพมตุ๊กตากัปตันรถไฟแพมแพมเวลามองมันคุณรู้สึกตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกโอเคแล้วมีเตียงด้วย เตียงของมีนา มีหมอน กับอ่ากระต่ายกับหมีวางอยู่เฮ้ยชอบเราใช่ไหมล่ะเราคือกระต่ายไง มีโต๊ะคอมโต๊ะหนังสือด้วยโต๊ะของมีนาดูสะอาดเรียบร้อยกว่าเตียงนอนของเธอเอาเดี๋ยว เตียงมันรกตรงไหนเนี่ยเออ มันว่าจะสำรวจหมดแล้วนะโอเคออกไป อาห้ามอาห้ามผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบนะครับ รถไฟกำลังจะทำการว้าขอให้ทุกท่านมารวมตัวกันที่ห้องโถงโดยด่วนเลยเดี๋ยวนี้มาบัดเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นพ่อเชื่อตลอดย้ำอีกครั้งรถไฟกำลังจะทำการว้าขอให้ทุกท่านมารวมตัวที่ห้องรถไฟ ห้องโถงรถไฟโดยด่วนแดนเฮงไปแล้วเขาเรียกแล้วอ้าวคุยกับแดนเฮงไม่ได้ด้วย ข้ามาแล้วแพมแพมเอ้ยมีนาอยู่นี่เหรอขอคุยกับมีนาหน่อย มีนาอ้าว
เอ้าเจ้าต่ายมาแล้วเหรอเดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไปกันแล้วนะตื่นเต้นไหมน่ะโอ้จริงด้วยสินี่คือการเดินทางครั้งแรกของเจ้านี่ถ้างั้นก็คงจะตื่นเต้นคูณสองไปเลยใช่ไหมล่ะยาฮู
ข้าพร้อมแล้วโอเค
เลิศมากเลยเจ้าต่ายมันต้องมีสปิริตแบบนี้แหละยาฮูฮิฮิฮิตอนที่ข้าว้าครั้งแรกข้าตื่นเต้นมากเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ข้าหนักแน่นขึ้นแล้วเราจะบอกให้ข้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเจ้าก็ชินเดี๋ยวก็กลายเป็นผู้โดยสารที่หนักแน่นเหมือนข้าและน่าเชื่อถืออย่างข้านี่เองข้าจะบอกวิธีให้นะขั้นแรกเจ้าต้องบีบจุดกำเนิดความกังวลของเจ้าขั้นที่สองตั้งสมาธิและก็รวบรวมความกังวลไปที่ตรงกลางของจุด
อืมโอเคทำตามก็ได้วะ
ขั้นที่สามดึงความกังวลออกมาให้แรงที่สุดแล้วโยนมันทิ้งไปซะ
อ่าที่แท้ก็เป็นการใจเอ้ยที่แท้ก็เป็นแค่การใช้จิตวิทยานี่เอง
ฮะจิตวิทยาแล้วไม่ดีตรงไหนฮะถ้าความถ้าคลายความกังวลแล้วความไม่สบายใจได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรือไงฮะ
มาแพมแพมโอ้มาช้าจังเลยนะเจ้าต่ายเนี่ยแต่อย่างน้อยทุกคนก็มารวมตัวกันแล้วนะอ่าเดี๋ยวเออกำลังจะคิดเลยยังไม่เห็นแดนเองโอเคถามไปเออเขาไม่มาแล้วหรอปล่อยเขาไปเถอะ จริงด้วยเจ้ารับของพวกนี้ไว้สิอ่ามันคืออะไรวะ นี่คือสิ่งตอบแทนเล็กๆน้อยๆที่กัปตันมอบให้ผู้โดยสารนะ มันคืออะไรไม่รู้แล้วมาก่อนอ๋ออ๋อเป็นของรางวัล up level ปะน่าจะใช่ดูน้องปอมๆดิเนี่ยเย้ เอาเอาละรีบไปหาที่นั่งได้แล้วแล้วอย่าเพ่นพ่านไปทั่วรถไฟเหมือนอ่าเจ้ามีนาคมล่ะ จะเริ่มเตรียมการก่อนวะครั้งสุดท้ายแล้วล่ะไปนั่งที่ไปอย่าลืมคาดเข็มขัดด้วยล่ะเจ้าตายเอ๋ย ข้าพร้อมแล้วแล้วสถานสถานีต่อไปไปที่ไหนอ่ะ อ้าวไม่ตอบด้วย มาแล้วจักรวาล อาร์ทัสเอ็กเพรส เทพดารา อันนี้ข้าถูกลากมาเข้าในหนังสือไซไฟใช่ไหมเนี่ยไอ้มือสิ่งที่อยู่ในตัวข้าสิ่งที่เรียกว่าสเตเรนอนเนี่ยเฮ้ย
ไล่จับดาวอยู่เหรอเจ้าตาย <laughs> ข้าก็เคยทำแบบนั้นเหมือนกันนะแต่จับดาวไม่ได้หรอกนะเพราะมันคือโคมไฟไงเล่า
ขออภัยเพื่อนๆก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะซึ่งมันเป็น cutscene มันหยุดไม่ได้นะ <laughs> คือเย้ยเนี่ยตกใจจริงๆนะไม่คิดว่ามีนาจะโผล่มา
ตอนที่ข้าเพิ่งตื่นขึ้นจากน้ำแข็งพอลืมตาตื่นขึ้นก็เห็นแสงดาวเลยยื่นมือออกไปคว้าตามสัญชาตญาณแต่สุดท้ายก็เป็นแค่โคมไฟบนเพดานที่อยู่บนรถไฟเท่านั้น และตอนนี้ทุกคนบนขบวนรถไฟกำลังมุ่งดูอยู่ข้างๆด้วยฉากนั้นน่าอายสุดๆเลยล่ะ
อ่าทุกคนอ่าล้อมดูเธอเลยเหรอ
อ๋อใช่นะสิอย่างกลับมาดูเอเลี่ยนตัวประหลาดอะไรแบบนั้นเลย แต่ก็ไม่โทษพวกเขาหรอกนะ ถึงยังไงทุกคนก็ไม่รู้ว่าข้ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงแล้วนะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะ ก่อนที่จะถูกรถไฟช่วยขึ้นมา ข้าถูกผนึกอยู่ในก้อนน้ำแข็งและล่องลอยอยู่ในอวกาศมาโดยตลอด พี่เอเมโกะกับคุณเวทแล้วก็ใครสักคนนี่แหละ เออจำชื่อไม่ได้นะพวกเขาพากันหาวิธีละลายน้ำแข็งจึงได้ช่วยข้าออกมาได้
เธอ ถูกแช่ได้ยังไงนะ
ใครจะไปรู้เรื่องนั้นล่ะ ข้าจำเรื่องในอดีตไม่ได้เลยนะสิเจ้าตาย ข้าเป็นใคร ความจริงแล้วชื่ออะไรมาจากไหน แล้วเรื่องพวกนี้นะข้าลืมไปหมดเกลี้ยงแล้วล่ะ แม้แต่ชื่อเจ็ดมีนา ก็ตั้งเพื่อรำลึกถึงวันที่ข้าตื่นขึ้นมาเท่านั้น เพราะงั้นข้าก็เลยอยู่บนรถไฟต่อไป และเดินทางไปกับมันสถานีแล้วสถานีเล่าหวังว่าสักวันข้าจะตามหาตัวตัวเองในอดีตเจอ เถอะ พูดเรื่องไม่เป็นเรื่องขึ้นมาทำไมวะเราเนี่ยเสียบรรยากาศหมดเลย <laughs> อืมนี่เจ้าต่ายร่าเริงหน่อยสิทางการขึ้นรถไฟแอตท เอ็กเพรสเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่หายากมากๆเลยนะรู้ไหม อ่ะกัปตันรถไฟมาแล้วนะ
โอ้รถไฟออกจากเขตปลอดภัยของสถานีอวกาศแล้ว คาดว่าจะเริ่มต้นการวับในอีกสิบนาที ขอให้ผู้โดยสารทั้งสองนั่งให้ดีๆ จับให้แน่นๆ และระวังการสั่นสะเทือน ก็คือการตกหลุมอากาศใช่ไหม
เออจำเป็นต้องวิ่งมาเตือนข้าโดยพิเศษด้วยเหรอพร้อมๆนี่ก็ว้ามาตั้งกี่รอบแล้วนะหึ
ใครจะใช้ให้ผู้โดยสารมีนาคุงชอบท้าทายตัวเอง แล้ว ดิ้นล้มขมำทุกครั้งล่ะ
<laughs> เขาเรียกว่าสู้ไม่ถอยต่างหากแล้วไอ้หนู <laughs> พร้อมๆขอน้ำผลไม้สักแก้วหนึ่งได้ไหมนะขอบคุณนะ
อีกห้านาทีจะเริ่มต้นการวาร์ปแล้ว อยากดื่มอะไรก็ค่อยว่ากันทีหลัง ตอนวาร์ปเสร็จก็แล้วกันนะมีนาคุง
แต่ข้าหิวน้ำแล้วว่ะง่าง่า
น้องโวยวายฮะ มีนาคุง
โอ้เจ้าไม่ต้องห่วงข้าหรอกนะข้าอยากลองดูว่ายืนให้นิ่งได้หรือเปล่านะ
ก็ระวังอย่าให้บาดเจ็บนะ
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกข้าน่ะแข็งแรงมากเลยนะอีกอย่างเดี๋ยวน้ำแข็งจะปกป้องข้าเอง เอานะเอานะไม่ต้องสนใจข้าหรอกเจ้าน่ะรีบไปนั่งลงแล้วก็หาที่จับไว้แน่นๆเถอะ
โอเค เดี๋ยว part นี้เราจบไว้แค่แค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะ ยาวแล้วเราอยู่กันนานแล้ว เดี๋ยว part หน้าน่าจะสนุกมากนะฮะ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นช่วงพูดคุยท้ายคลิปนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่มาดูในเรื่องนะ ก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยนะฮะ โอเค แต่ถ้าเพื่อนๆอยากฟังต่อนะก็ขอบคุณมากครับ ก่อนอื่นแล้วนะฮะ อันนี้ต้องขอบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะว่าก่อนหน้านี้ครับผมค่อนข้างที่จะหมดไฟ อันนี้ต้องขอประ ประตูปิดอย่างนั้นแน่น ก่อนหน้านี้นะฮะผมหมดไฟไปแล้วอ่ะ เออ เพราะว่าเดือนนี้ผม <laughs> จะพูดไงอ่ะ ผมทำขยันเกินไปอ่ะ คือก่อนหน้าที่เพื่อนๆจะมาติดตามผมเนี่ยผมดองคลิปแล้วก็ลงในต่อเดือนคือเยอะมากใช่ไหมคือมันเป็นคลิปที่ไม่ ไม่ค่อยได้ตัดต่ออ่ะ ตัดต่อก็นิดเดียวอ่ะ แต่หลังๆที่ผมเนี่ยตัดต่อมาเยอะๆแล้วเนี่ยก็เริ่มจะ งานก็หนักขึ้นหนักขึ้นนะฮะ แล้วไฟในการทำคลิปช่วงเดือนนี้เดือนพฤษภาเนี่ยมันแรงมากฮะ แล้วพอขยันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็กลายเป็นผลเสียเองเลย <laughs> ก็คือผมเนี่ยก็หมดไฟไปเลยอ่ะ การที่ขยันทำอะไรมากๆแล้วมันมันย้อนกลับมัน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 ทำให้ผมดาวไปเลยอ่ะ ผมก็เลยว่าเดี๋ยว part ที่สาม part เนี้ยที่พวกคุณได้ดูเนี่ยผมจะลงเดือนมิถุนา ก็เลยว่าจะอัดเดือนแถวมิถุนานั่นแหละ แต่ว่าที่เพื่อนๆได้ดูกันอยู่เนี่ยเออมันก่อนเดือนมิถุนาใช่ไหมล่ะ คือผมผมเนี่ยไปทำหลายอย่างมากเลยฮะ ว่าจะทำยังไงให้ตัวเองหาย down ไปได้เนอะ ก็ทำหลายอย่างมากเลยฮะ แล้วก็ไม่มีวิธีเลยเนาะ ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะลองมาอัดเนื้อเรื่องเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งมันก็ช่วยให้ผมผ่อนคลายลงได้มากเลยนะฮะถือถือว่าช่วยได้มากเลยนะผมรู้สึกดีมากเลยฮะ ก็มาได้เจอ moment น่ารักน่ารักของตัวละครในเกมก็ กระชุ่มกระชวยไปนิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นของใครนะ ในเนื้อเรื่องก็ตามนะสนุกมากเลยนะฮะ part นี้ก็สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่อยากจะช่วยสนับสนุนนะก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะอ่าสำหรับเพื่อนๆนะที่เติมเกมผ่านร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay นะ มันจะมีมุมสนับสนุนอยู่นะ ก็รบกวนเพื่อนๆนะ ใส่ชื่อผมเจ้าต่ายให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม โอเคนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะฮะแล้วก็อยู่กับน้องมีนาแล้วก็แพนๆมานานแล้วนะฮะในเนื้อเรื่องหลักก็ยังไม่ได้คุยกับ อาเฮียวยังเลยนะฮะอันนี้แค่คุยส่วนตัวนะโอเคแล้ว part หน้าเราจะทำการ warp นะฮะซึ่งผมคาดว่าน่าจะไปอยู่ที่ดาวดวงอื่นแล้วนะฮะก็เพื่อนๆมีอะไรก็พูดคุยคอมเมนต์กันอย่างสนุกสนานได้เลยนะฮะก็ผมดีใจมากนะที่เพื่อนๆดูมาถึงจุดๆนี้นะแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม bye bye ครับ เฮ้ยมี cutscene ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครทักวะ ทุกคนโปรดกลับไปนั่งที่ของตัวเองด้วยนะ การ warp จะเริ่มขึ้นแล้วขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม ห้า สี่ สามสองหนึ่ง warp โอ้เมื่อกี้เห็นฉากที่แบบมีนายืนอยู่ด้วยนะน่ารักฮะเห็นอะไร